สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาววันเสาร์แล้วนะคะ ช่วง 11 ถึง 20 กันยายนนี้นะคะ วันมาดูกันว่า ความรักของคุณเป็นเช่นไรบ้างนะคะ สำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นแล้วก็มีปัญหากันอยู่นะ เดี๋ยวคนโสดมาดูท้ายคลิปนะคะ ฝากขอบคุณมิตรรักแฟนเพจทุกคนที่ส่งคอมเมนต์ดีๆ แล้วก็ส่งกำลังใจเข้ามาด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากๆ มาดูกันนะคะว่าความรักวันเสาร์ค่ะ อยู่ในสภาวะที่ไม่ค่อยจะดีเลยนะวันเสาร์ที่มองเห็น เหมือนคุณเริ่มปลงกับชีวิตแล้วอะค่ะเนาะ คุณเริ่มปลงกับชีวิตอะเพราะว่าคุณไม่มีทางออกแล้วอะกับสถานการณ์กับอดีตที่ผ่านมาหรือปัจจุบันก็ตามทีเถอะนะคะรู้แต่ว่าคุณอะเริ่มปลงกับชีวิตละนะคะเริ่มมองอนาคตละเริ่มมองหาอะไรใหม่ๆเข้าหาตัวเองละเริ่มหาสิ่งที่แบบว่า มาเขาเรียกว่าอะไรมาปนเปื้อความสุขให้ตัวเองแล้วอะนะคะเนี่ยที่มองเห็นนะ คะ เดี๋ยวก่อนนี่ อดีตคุณเคยเจอรักสามเศร้าที่คุณหาทางออกไม่ได้จริงๆ คนวันเสาร์ มันก็เลยทำให้คุณแบบว่า พยายามละพยายามหยุดคิดละทุกวันนี้พยายามหยุดคิดละ10 วันเนี้ยนะคะพยายามไม่ไปสนใจใยดีกับคนคนนั้นของคุณละเพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคนคนนั้นของคุณนะเขาไม่ได้หยุดอยู่ที่คุณแน่นอน นะตรงนี้คือประเด็นเลยหลักสำคัญเลยล่ะ นะคะเนี่ย เดี๋ยวขอดูอีกนิดนึงนะคะ คิดถึงเขาไหมคิดถึงมากด้วยชาววันเสาร์ เราเห็นว่าคุณคิดถึงคนคนนั้นของคุณนะคะแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบว่า คุณพยายามปลงแล้วล่ะว่าเขาคนนั้นของคุณอ่ะคือเขาไม่หยุดอยู่ที่คุณแน่แล้ว มันเป็นประเด็นรักสามเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเดี๋ยวมาดูนะคะว่า คนคนนั้นของคุณค่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง10 วันนะคะเอาสั้นๆ10 วัน 11 ถึง 20 กันยาค่ะ เรื่องราวอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงกับใครบ้างก็ขอประทานอภัยจริงๆเพราะว่านี่คือการเปิดดวงโดยรวมนะ มาดูนะคะว่าเป็นยังไงเอ่ย มันอาจจะเป็นฝ่ายคุณก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นฝ่ายเขาก็ได้นะคะที่ว่ามีรักสามเศร้าเข้ามีเกี่ยวข้องต้องบอกนิดนึงนะ เรื่องราวตรงนี้มันอาจจะสลับกันได้ตัวเขาตอนนี้หรอเขาก็คิดว่าเรื่องราวระหว่างเราสองคนน่ะมันก็คือมีปัญหาของบุคคลเข้ามาแทรกกลางแหละไม่ใช่เรื่องของ คุณกับเขาแล้วล่ะสองคนนะตรงนี้ค่ะแล้วก็มันทำให้เขาคิดได้แล้วว่าเอ้ยปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ยังคงคาราคาซังมันไม่ได้รับการแก้ไขใดๆทั้งสิ้นเลย เขาคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ไม่สามารถแล้วล่ะว่าจะกลับมาคืนดีกันเหมือนเก่าไม่สามารถที่ว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้วเพราะมันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีอุปสรรคขวากหนามไปหมดเลยนะคะแล้วก็การที่ว่าจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่กันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันดูยากมากมันดูมีอุปสรรคมากมายเหลือเกินนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะคิดถึงคุณไหมคิดถึงค่ะนะคะแล้วก็การคิดถึงเขาของเขา ตรงนี้เนี่ย มันถ้าเขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณอ่ะก็คิดถึงนะแต่เขามองอนาคตตัวเองมากกว่ามองอนาคตตัวเองเท่านั้นเองตรงนี้ที่เกิดขึ้นกับเขานะคะมันก็เลยดูแบบว่ามันก็เลยกลายเป็นว่า มันยากมากเลยอะค่ะที่ ปัญหาตรงเนี้ยมันจะลงเอยกัน ที่เกิดขึ้นณตรงนี้นะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าความในใจค่ะ ความในใจของคุณกับเขาเป็นไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะ วันนี้อาจจะพูดช้าหรือว่าเหนื่อยๆนิดนึงขออภัยจริงๆนะคะ เดี๋ยวมาดูนะ ความรักของคุณน่ะทุกวันนี้มันเจ็บปวดเนาะ เราบอกได้เลยว่ามันเจ็บปวดมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีครอบครัวแล้วจริงๆค่ะ แล้วก็มันทำให้คุณน่ะ ตัดเขาลงไหมตัดไม่ลงเลิกกันแล้วก็ตัดไม่ลงมีปัญหากันก็ตัดไม่ลงนะคะคุณยังคิดถึงอะไรอาวรณ์เขาอยู่เลยอ่ะยังคิดว่าเขาคือคนที่คุณรักมากมายคือคนที่ว่าคุณคือ เขาคือคนที่ คุณ อยากจะปรารถนาใช้ชีวิตอยู่ด้วยใช้ชีวิตเป็นครอบครัวด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเรื่องราวประเด็นของคุณกับเขาคือมันมีใครคนใดคนหนึ่งมีครอบครัวแล้วแล้วก็มันไม่สามารถเป็นอะไรมากกว่านี้ด้วยนะคะ มันก็เลยดูว่า เจ็บปวดนิดนึงสำหรับคนวันเสาร์นะ ขอดูนิดนึงตัดไม่ขาดอะค่ะตัวคนวันเสาร์ มีรักสามเศร้าเข้ามาแทรกด้วยมีคนอื่นเข้ามาแทรกด้วยระหว่างประเด็นปัญหาของคุณกับเขาสองคนเลย คุณยังหวงเขาอยู่เลยอะค่ะแล้วก็ยังรักเขามากมายแล้วก็ยังไม่ยอมปล่อยวางเขาด้วยนะคะทั้งที่ตัวคุณอะพยายามตัดเขาแล้วล่ะตัวคุณรู้ชะตาตัวเองอยู่แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่สามารถกลับมาเป็นอย่างเดิมได้แต่คุณก็ยังอะไรอาวรณ์เขานะคะตรงนี้ที่เห็นเลย อะไรอาวรณ์มีความรักมากมายให้เขาเหลือล้น มันก็เลยดูว่าทำไมว่าวันเสาร์ ตัดไม่ขาดแล้วก็ไม่ยอมลืมด้วย ต้องบอกว่าไม่ยอมลืมด้วยนะคะรอคอยการกลับมาของเขาคนนั้นของคุณจริง เดี๋ยวมาดูนะคะว่าฝั่งเขา ไพ่เหลือใบนึงเอามาสับสิ เดี๋ยวดูฝั่งเขาบ้างนะคะ คนวันเสาร์เราคิดว่าตัวคุณตัดเขาไม่ขาดจริงๆอ่ะแล้วก็รอคอยเขากลับมาอย่างเดียวเลย ไม่ยอมเปิดใจให้ใครด้วย นะคะเนี่ยสำหรับคนที่มีคู่เป็นประเด็นนะ ตัวเขาเองก็รู้ชะตากรรมแล้วล่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วอะ แล้วเขาก็คิดว่าเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงนะคะแล้วเขาอยากจะกลับมาหาคุณด้วยแต่เรื่องราวประเด็นตรงนี้มันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยอะเขาคิดทุกอย่างแล้วว่านะ คิดทุกอย่างคิดทบทวนหมดทุกอย่างเลยแหละว่า สถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว อุปสรรคเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเรามองว่ามันมากมายนะเนี่ย มากมายอะค่ะมันมีประเด็นเลยคือมีใครฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแน่ๆที่ว่ามีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วก็มันก็เลยหยุดการชะงักกันเกิดขึ้นมา ตัวเขาเหรอ จะบอกให้ว่าตัวเขาอะ มีรักครั้งใหม่เข้ามาไหมเราก็มองว่ามีนะ เนี่ยค่ะแต่เขาไม่สนใจใยดีอะ เรามองว่าเขาไม่สนใจใยดีนะคะเขารอคอยแต่ว่า สักวันหนึ่ง อาจจะมีการมาพบเจอกันบ้างแต่มันดูช่างว่าต้องใช้คำว่าช่างว่ามันเป็นไปยากนิดนึงนะคะเพราะว่าเรื่องราวครั้งนี้มันมีเรื่องราวประเด็นเลยหนึ่งแหละ คือมีบุคคลหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้นะคะแล้วก็ตอนนี้ตัวเขาอะเขาพยายาม move on ละเขาพยายามมองข้างหน้าละเขาพยายามมองเป้าหมายใหม่ละมองอนาคตที่ชัดเจนสำหรับเขาแล้วอะนะคะมันก็เลยดูเป็นไปได้น้อยมาก สำหรับคนวันเสาร์ที่เกิดขึ้น รักกันเนอะเนี่ย รักกันมากมายแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปละโชคชะตามันนำพาการเปลี่ยนแปลงไปแล้วแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างอะเรื่องราวระหว่างคุณอะ ความสัมพันธ์อะ อะไรทุกอย่างนะ มันมีการเหินห่างกัน ต่างคนต่างอยู่หรือเรื่องราวตรงนี้มันเกิดขึ้นมาเรามองว่าสักพักแล้วด้วยไม่ใช่เร็วๆนี้ด้วยนะคะบางคู่นะมันสักพักละหรือแม้แต่บางคนอยู่ไกลกันละนะคะมันก็เลยทำให้แบบว่าได้แต่คิดถึงอะไรอาวรณ์ตัวเขาคิดถึงคุณไหมเรามองว่า ตัวเขาอะอยากกลับมาหาคุณแต่เขาทำอะไรไม่ได้แต่ส่วนตัวคุณคิดถึงเขามากต้องใช้คำว่าชาววันเสาร์คิดถึงเขามากนะคะแต่ตัวเขาอะ มองไปข้างหน้าดีกว่าต้องใช้คำว่ามองไปข้างหน้า นะคะคิดถึงบ้างบางอารมณ์แต่ก็มองไปข้างหน้าแล้วล่ะเขาก็มีเป้าหมายของตัวเองแล้วว่าชัดเจนแล้วว่า ชีวิตเขามันต้องมีวันข้างหน้าก้าวต่อไปนะเดี๋ยวมาดูนะคะ ตุ๊กตาหล่นตุ๊กตาหล่นเดี๋ยวก่อน ตัวนี้น่ารักตัวนี้สัญลักษณ์บุษบานะคะเนี่ย เดี๋ยวมาดูสิ สรุปแนวโน้มของคุณค่ะ คุณอยากรอคอยเขาอะเราไม่รู้ว่าเป็นฝ่ายคุณหรือเปล่าแต่เรามองว่าคุณอะรอคอยการติดต่อเขาอะคุณแค่ขอแค่ว่าเขาติดต่อหาคุณบ้างไหมเขาส่งแชทส่งไลน์ส่งคุยส่งอะไรก็ได้เขาโทรหาคุณก็ได้คุณแค่รอเขาแค่นี้เองนะรอด้วยความหวังที่แบบว่าคุณรู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีโอกาสเป็นไปได้แต่คุณก็ยังรอเขาทุกวันนี้ที่เรามองเห็นนะ มันเป็นอะไรที่ แล้วอีกอย่างนึงก็คือว่า ชาววันเสาร์ถ้าไม่ใช่เขาคุณก็ไม่ได้เลือกใครเพราะคุณเลือกเขาแต่แรกแล้วนะคะเลือกเขาที่จะมาเป็นคู่ชีวิตด้วย เลือกเขาที่บอกว่า ถ้าไม่มีคนอื่นคุณก็ไม่เอาใคร ตรงเนี้ยมันคือประเด็นสำคัญเลย ของชาววันเสาร์แล้วมันก็เลยทำให้คุณ โหยหาไหมเรามองว่าโหยหานะเรามองว่าคุณรักเขาอะค่ะ รักเขาด้วยห่วงเขาด้วยห่วงเขาด้วยรักมากมายรอคอยข่าวเขาอย่างเดียวเลย ขอแค่ความหวังในใจคุณอะคุณอะทุกวันนี้คุณอะไม่ได้รอคอยอะไรเลยคุณรอคอยความหวังว่าขอให้เขาส่งข่าวมาบ้างขอให้เขาติดต่อมาบ้างขออะไรก็ตามทีเถอะนิดเดียวก็ยังดีในหัวใจของคุณที่คุณปรารถนาได้ต้องบอกแบบนี้ มันก็เลยดูย่ำแย่นิดนึง สำหรับชาววันเสาร์ ถ้า ตัวคุณเลือกเขาแล้วนะ เราจะบอกให้รู้เลยว่าตัวคุณเลือกเขาแล้วว่าถ้าไม่ใช่เขาคุณก็ไม่เอาใครจริงๆมีรักข้างใหม่เข้ามาไหมเราก็มองว่ามีรักข้างใหม่นะแต่คุณไม่เอาอ่ะ คุณรอคอยเขาอ่ะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้อ่ะแต่คุณก็รอคอยค่ะรอคอยในโอกาสที่มันแบบว่าโอ้โห 0% หรือเปล่า เนาะ พี่มองเห็นตรงนี้นะ ตัวเขาเหรอ ทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องราวประเด็นของคุณกับเขาว่าก่อนหน้านี้มันมีปัญหาปากเสียงกันมานะเนี่ย ทำให้เขาบอกว่าโอเคเขายอมปล่อยคุณไปก็ได้ ในเมื่อเราสองคนไม่ลงรอยกันแล้วในเมื่อเราสองคนมีปัญหาอะไรกันมากมายแล้วเนี่ยต่างคนต่างเอาชนะซึ่งกันแล้วกัน ซึ่งกันและกันเนี่ยนะคะแต่รักไหมรักนะ ไม่ได้บอกว่าไม่รักรักค่ะ เคยคิดจะเคียงคู่ไปด้วยกันเคยคิดจะฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันล้มเหลวอะค่ะ ล้มเหลวมาก แล้วเขาก็ต้องเป็นฝ่ายไปจากชีวิตคุณ ไปแบบอดทนอะไปแบบว่าไม่ใช่ไปดีนะไปแบบอดทนอะฝืนไปนะคะ มันก็เลยดูย่ำแย่หน่อยสำหรับคุณวันเสาร์ที่ว่ามันก็โอกาส10วันนี้มันก็เลยแบบ น้อย แทบจะไม่มีโอกาสเลยอะค่ะว่าระหว่างคุณกับเขาอะมันจะได้กลับมาคุยกันกลับมาได้เจอกันมันได้แต่ว่าคุณอะห่วงเขาห่วงเขาอะไรอาวรณ์คุณอะในใจของคุณอะแค่รอคอยข่าวเขานั่นเองแค่ว่าคุณแค่มีความหวังว่า ขอส่งข่าวได้ไหมขอแชทมาคุยได้ไหมขออะไรก็แล้วแต่เท่านั้นเองอะความในใจของคุณอะที่คุณอยากบอกเขาส่วนตัวเขาเองอะค่ะว่าเขาไปละแล้วเขาก็ไม่อยู่แล้วด้วยแล้วก็ เราคิดว่าเขาอะ มองเห็นปัญหาอะไรหลายๆอย่างที่ว่ามันไม่สามารถอยู่กับที่ได้อยู่คุณได้นะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่แย่มากๆสำหรับชาวที่ว่ามีประเด็นมีปัญหาสำหรับคุณวันเสาร์มันมีเรื่องราวประเด็นแน่ๆแหละตั้งแต่แรกแล้วว่ามันเป็นรักสามเศร้าแล้วมีประเด็นแน่ๆแหละมันเป็นเรื่องราวของคนสองคนคนหนึ่งคนมีอีกคนนะคะเท่านั้นเองมันก็เลยไม่น่าจะ ดูแล้วว่ามันไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้นได้ใน10วันนี้นะแล้วมันก็เป็นช่วงสั้นๆด้วยมันก็เป็นห่วงอารมณ์ที่ว่า ต่างคนต่างคิดถึงตัวเขาตัวคุณคิดถึงเขา แต่ส่วนตัวเขาอะรู้อยู่เต็มอกเขาต้องก้าวต่อไปเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวมาดูว่า เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนสำหรับนี้ โทษทีค่ะ ขอคำแนะนำจากไพ่ตรงนี้หน่อย เรามองว่าชาววันเสาร์อ่ะแม้คุณจะล้มแม้คุณจะเจ็บแม้คุณจะเหนื่อยอะไรก็ตามเนี่ยคุณทำเพื่อเขาตลอดเลยนะจริงๆค่ะนะคะ คุณน่ะห่างไกลเขาเพียงใดแต่เรามองว่าคุณกับเขาสองคนอ่ะใจอ่ะแค่ยังผูกกันเท่านั้นเองแต่ตัวห่างกัน แล้วมันไม่สามารถที่มาจูนกันติดได้ณ10 วันนี้ยังไงก็ตามทีเถอะ มันไม่สามารถจริงค่ะที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะมาเจอกันได้จะมาคุยกันได้เพียงแต่หัวใจอ่ะยังตรงกันเท่านั้นเอง แล้วเราก็เชื่อว่าตัวชาววันเสาร์ คุณพยายามจะก้าวข้ามผ่านไออารมณ์เจ็บปวดอารมณ์แสนสาหัสอารมณ์ที่ว่าเขาปล่อยคุณทิ้งเดียวดายเท่านั้นเองนะคะมันก็เลยดูว่า น่าจะเป็นไปในรูปแบบที่ ต้องทำใจนิดนึงว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นแบบนี้แล้วมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ด้วย รักใหม่มีเข้ามาไหม เราจะมองว่ารักใหม่ไม่มีเข้ามานะถ้าใบนี้เป็นรักใหม่เราก็จะมองว่าไม่ใช่รักใหม่เราจะมองว่าคุณน่ะรักเขามากมายดีกว่านะคะรักมากมายถึงขนาดที่ว่าตัวเองยอมเจ็บปวดอ่ะ ยอมเจ็บปวดถึงแม้ว่ารู้ทั้งรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถเป็นไป เป็นต่อไปได้อะไรก็ตามทีนะคะแต่คุณอะยอมเจ็บยอมเจ็บยอมคิดถึงเขาคุณคิดถึงเขาจริงๆนะชาววันเสาร์เราบอกให้รู้บอกให้คุณนะ จะพูดว่าอะไรดีจะบอกว่า คิดถึง คุณคิดถึงเขาแต่เพียงแต่ว่าคุณยังหาทางออกจากสถานการณ์นี้ไม่ได้ยังหาทางออกจากอารมณ์ช่วงนี้ไม่ได้ยังหาทางออกจาก เวลาตรงนี้ไม่ได้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูชาวโสดบ้างดีกว่าว่าเป็นอย่างไร ชาวโสดของชาววันเสาร์ค่ะ สำหรับผู้มีคนมีคู่มีประเด็นน่าเขาเรียกว่าอะไร ต้องทำใจอะ ถ้าคนคนนั้นเขาเป็นแบบนี้ก็น่าทำใจเพราะว่าดูแล้วว่าเขาพยายามมูฟอะ แต่คุณอะจมปลักที่เดิมเลย มาดูคนโสดนะคะชาววันเสาร์คนโสดเจอคนใหม่เข้ามาบ้างไหม คนโสดคะจะบอกให้นะไม่ว่าเป็นฝ่ายตัวคุณก็ตามหรือเป็นฝ่ายคนตรงข้ามก็ตามทีเถอะเรามองว่าเร็วๆนี้มันอย่างน้อยก็ต้องมีคนเข้าหาคุณบ้างแล้วแหละอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกไหมเพราะเรามองว่าคุณไม่เลือกอะ เรามองว่าคุณอะมีใจให้คนเดิมมากกว่านะคะ มีใจให้คนเดิมแล้วคุณก็ไม่ยอมเปิดใจให้ใครด้วยคุณพยายามปิดกั้นหัวใจตัวเองมากๆรักใหม่เข้ามาแต่คุณไม่เอาเลยไม่สูงสิงกับใครเลยคุณพยายามปิดกั้นตัวเองแล้วก็พยายามสร้างโลกส่วนตัวด้วยนะคะสร้างโลกส่วนตัวในที่นี้หมายถึงว่า ต้องใช้คำว่า 1ไม่เปิดใจใคร 2ปิดกั้นตัวเองหมด 3ฉันไม่สนใจใยดีใครทั้งสิ้นต่อให้ใครเข้ามาจีบก็ตามมันไม่ใช่สเปคของคุณชาววันเสาร์นะ เราเห็นว่าคุณรักแต่คนเดิมอะ อะไรอาวรแต่คนเดิมแล้วก็คิดถึงแต่คนเดิมนะคะคุณอยากพยายามหลบหนีลี้ภัยพยายามแบบว่า เราเห็นว่าชาววันเสาร์คนโสดอยากเที่ยวพักผ่อนน่ะอยากไปปลีกวิเวกอยากไปเที่ยวอยากไปอะไรที่ว่าให้หลุดพ้นน่ะให้หลุดพ้นกับ ความอกหักครั้งเก่า ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นที่ว่ามีคนใหม่เข้ามาแต่ตัวคุณก็ไม่ใยดีหรอกมันไม่ใช่สเปคคุณไงนะคะ คุณรอคอยแต่คนเก่ากลับมาจริงๆเลยนะถึงแม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนานแล้วอะการเวลาของคุณกับเขาเราเชื่อเหลือเกินว่าบางคู่อะมันสักพักแล้วสักพักใหญ่ด้วยนะคะมันไม่ใช่เร็วๆนี้มันสักพักใหญ่อะแต่คุณก็ยังมั่นคงต่อเขาอะคุณรอคอยอะค่ะว่าสักวันเขาจะกลับมาหาคุณอะ คุณรอคอยถึงแม้ความหวังของคุณน้อยนิดก็ตามเถอะแต่คุณก็ยังรอคอย คุณยังมีใจมั่นคงซื่อ มีใจมั่นคงให้กับเขาคนเดิมของคุณอยู่เลยอะรักปักใจอะ เราก็เลยคิดว่าคนโสดวันเสาร์ มีคนใหม่เข้ามาไหมมีค่ะแต่ไม่สนใจใยดีเลย รักแต่คนเดิมรอคอยแต่คนเดิมนะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างการที่คุณจะเจอรักใหม่อะไรก็ตามทีเถอะมันยากเย็นแสนเข็ญสำหรับคุณและที่คุณคิดอ่ะคุณไม่สามารถเปิดใจให้ใครรับรู้ได้แล้วเพราะคุณอ่ะมอบใจให้คนเก่าของคุณจริง ปมในอดีตอ่ะ ความรักในอดีตที่ผ่านมามันทำให้คุณคิดได้ว่า ฉันไม่สามารถจะเริ่มต้นรักกับใครได้อีกต่อไปเท่านั้นเองที่เรามองเห็นตรงนี้นะ เพราะว่า ความเสียใจความอะไรอาวรณ์กับคนเดิมของคุณน่ะ มันยังเต็มเปี่ยมนะคะเนี่ยมีรักใหม่เข้ามานะจะบอกให้ คุณแต่เพียงแต่ว่าคุณรอคอยแต่คนเก่าและอีกอย่างหนึ่งเราจะแนะนำคุณอย่างหนึ่งนะคะว่า ต่อให้ว่า รักใหม่คุณไม่เปิดใจคุณคุยกับเขาได้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพื่อนกันนะคะเป็นเพื่อนกันค่ะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน มันก็ยังดีกว่าที่คุณอยู่คนเดียวเดียวดายเฉาตายไหม ต้องบอกแบบนี้เดียวดายเฉาตายไหมนะคะเนี่ย คุณไปรอคอยแต่คนเก่าคุณสืบแต่ส่องคอยสืบส่องอะไอจีเขาสืบส่องทำอะไรเขาสืบส่อง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาโพสต์สาธารณะคุณสืบส่องหมดเลยแม้แต่รูปเก่าอ่ะเราเชื่อว่าอย่างหนึ่งแหละว่ารูปเก่าๆที่เวลาคุณเก็บไว้เซฟไว้อ่ะคุณยังแอบไปดูเลยอะค่ะนะคะแค่คุณปลดปล่อยนิดนึง รักครั้งใหม่อ่ะคุณไม่ชอบไม่เป็นไรค่ะมันคือกัลยาณมิตรเท่านั้นเองชาววันเสาร์นะเอาใจช่วยชาววันเสาร์คนโสดนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นเราก็ยังบอกคุณชัดเจนว่า มันก็ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะได้เจอกันเพียงแต่มันเป็นช่วงเวลาที่ว่า ตัวคุณเองนั่นแหละต้องรักษาใจของคุณให้ดีต้องเข้มแข็งกับหัวใจของคุณให้ดีนะคะชาววันเสาร์ความรักของคุณแล้วเดี๋ยวเผื่อว่าอย่างน้อยไม่รู้สิรู้แต่ว่า ช่วงเดือนนี้กันยายนนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะกับใครหลายๆคน กับแทบทุกราศีเลยก็ว่าได้นะคะแทบทุกราศีเราก็ขอเอาใจช่วยนะชาววันเสาร์ให้คุณหลุดพ้นให้ได้ความทุกข์ความโศกตรงนี้นะคะรักใหม่ไม่ต้องรักก็ได้คุยได้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้นะคะคลิปนี้ไปก่อนนะสวัสดีค่ะ